ดีนะครับวันนี้ก็วันเสาร์ที่ 27 สิงหาคมนะครับพบศิษยาภิบาลในพระธรรม1พงศ์กษัตริย์ บทที่ 13 นะครับทั้งหมด 34 ข้อด้วยกันซึ่งพูดถึงเรื่องเกี่ยวข้องกับกษัตริย์องค์หนึ่ง เฉพาะกษัตริย์องค์นี้นะครับก็ชื่อเยโรโบอัมนะครับก็เป็นกษัตริย์ของอิสราเอล10 เผ่าฝ่ายเหนือนะครับ แล้วพูดถึงผู้เผยพระวจนะหนุ่มที่พระเจ้าใช้มาเพื่อ เตือนและกล่าวโทษนะครับสิ่งที่กษัตริย์ เยโรโบอัมได้กระทำนะฮะแล้วก็มีผู้เผยวจนะอีกคนหนึ่งพระคัมภีร์พูดถึงเรื่องผู้เผยวจนะแก่ ที่อยู่ที่นะครับเบธเอล ทั้งสองนั้นก็ ผมจึงตั้งหัวข้อวันนี้นี่ว่ากษัตริย์ผู้เผยวจนะหนุ่มและผู้เผยพระวจนะแก่ เราได้เรียนรู้บทเรียนอะไร แต่ละคนนะครับ บุคคลแรกก่อนนะครับประการที่หนึ่งคือกษัตริย์เยโรโบอัม หรือเยโรโบอัมนะครับ ผมใช้คำว่าเขาไม่กลับใจทำไม แม้ว่าพระเจ้าจะเตือนเขาด้วยคำพยากรณ์เตือนเขาด้วย หมายสำคัญและรวมทั้งยังเตือนด้วยเหตุการณ์นะครับต่างๆมีอะไรบ้าง นะครับใน 1.1 พระเจ้าใช้ผู้เผยพระวจนะหนุ่ม ได้กล่าวพยากรณ์ถึงว่ากษัตริย์องค์หนึ่งที่จะมาชื่อโยสิยา ที่จะมาทำลายแท่นบูชา ที่เยโรโบอัมได้สร้างขึ้นมานะ แล้วนั้นก็สำเร็จจริงๆซึ่งบันทึกอยู่ใน2พงศ์กษัตริย์บทที่ 23 อีก 300 ปีต่อมาในอนาคต ใน 1.2 ครับเกี่ยวข้องกับเรื่องของการพังทลาย ของแท่นบูชาก็สำเร็จอยู่ในข้อที่ 5 กับข้อที่ 3 นะครับ กษัตริย์ เยโรโบอัม ก็ได้เห็นกับตา หมายสำคัญอีกอันหนึ่งนะครับใน 1.3 ก็คือเกี่ยวข้องกับเรื่องมือ และพระเจ้าก็รักษาเขาหมายความว่าเมื่อเขาเอง บอกให้ทหารจับนะครับผู้เผยวจนะหนุ่มที่พยากรณ์กล่าวโทษแท่นบูชานั้น มือของเขานั้นก็รีบ นะครับเป็นอัมพาตไปและเขาก็ขอความเมตตา แล้ว ทำไมครับมือของเขาก็รับการรักษาให้หายเขาเห็นกับตาการอัศจรรย์ นะครับทั้งเกิดขึ้นกับแท่นบูชาที่เกิดขึ้นทันทีทั้งมือของเขาและ ใน 1.4 เขาได้เห็นเหตุการณ์ อันหนึ่งที่น่าเศร้าเกี่ยวข้องกับผู้เผยวจนะหนุ่มที่เสียชีวิต และไม่ใช่เป็นการเสียชีวิตที่ ธรรมดาเพราะเขาไม่ได้เชื่อฟัง เขาจะไม่น่าจะเป็นการสะกิดใจ กษัตริย์เยโรโบอัมว่าถ้าเขาไม่เชื่อฟัง นะครับแม้กระทั่งผู้รับใช้ของพระเจ้าผู้เผยพระวจนะที่กล่าวโทษแท่นบูชานั้น ก็จะต้องรับพบประสบกับความตาย และใน 1.5 ครับ เขายังได้เห็นเหตุการณ์เกี่ยวข้อง กับเรื่องของสิงห์ลาและผู้เผยพระวจนะหนุ่มหมายความว่าอย่างไรเป็นเหตุการณ์ ที่ถือว่าอัศจรรย์พิเศษที่ โดยปกติสิงโตเมื่อ นะครับฆ่ามนุษย์หรือฆ่าสัตว์มันก็จะกินซากนะครับแต่สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ถือว่าเป็นการอัศจรรย์เหตุการณ์พิเศษที่พระเจ้าอนุญาตทั้งสิงห์ทั้งลา ทั้งศพของผู้เผยวจนะหนุ่ม ก็อยู่ยืนอยู่ด้วยกัน ใน 1.6 ครับเหตุการณ์ การป่วยของลูกชายเขาซึ่งพูดในบทที่ 14 ซึ่งจะพูดถึงวันพรุ่งนี้ แล้วใน 1.7 นะครับอีกครั้งหนึ่งในบทที่ 14 เดียวกันซึ่งพูดถึงผู้เผยพระวจนะคนหนึ่งที่เป็นคน นะครับได้พยากรณ์ว่าเขาจะได้เป็นกษัตริย์ ตอนช่วงที่ โซโลมอนปกครองอยู่และ ผู้เผยวจนะชื่อว่าอาหิยาทั้งหมดเหตุการณ์นี้ก็บันทึกอยู่ในข้อที่บทที่ 14 ที่จะพูดถึงวันพรุ่งนี้ เราได้เห็นอย่างหนึ่งก็คือเราได้เห็นถึงพระคุณของพระเจ้า ความชอบธรรมของพระเจ้าที่มีนะครับต่อ กษัตริย์เยโรโบอัมที่ให้โอกาสเขา นะครับที่จะกลับใจโดยผ่านทางคำพูด คำพยากรณ์ หมายสำคัญและเหตุการณ์ต่างๆทั้งหมดถึง7นะครับ ครั้งด้วยกัน แต่เป็นสิ่งที่น่าเศร้ามาก พระคัมภีร์พูดว่า ในข้อที่ 33 บอกว่าหลังจากเหตุการณ์เหล่านี้เยโรโบอัมไม่ได้หันกลับจากทางชั่วของพระองค์แต่กลับ นะครับให้บางคนในท่ามกลางประชาชนเป็นปุโรหิตประจำปูชนียสถานสูง ใครพอใจจะเป็นปุโรหิตก็ทรงแต่งตั้งเขาให้เป็นปุโรหิต ประจำปูชนียสถานสูงต่างๆนั่นเป็นบาปนะครับที่นำการไม่เพียงแต่ทำลายราชวงศ์ของเยโรโบอัมยังทำลาย นะครับ ชนชาติอิสราเอลอีก ในอนาคตที่เขาจะถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลย บาปนี้เป็นบาปที่ยิ่งใหญ่และเป็นต้นบาป ต้นฉบับ ซึ่งพระคัมภีร์พูดถึงว่ากษัตริย์ทุกองค์ของอิสราเอลฝ่ายเหนือได้กระทำความผิดบาปนี้ เหมือนกันทุกพระองค์ โดยที่พระคัมภีร์บันทึกใช้คำว่า ได้เดินตามทางหรือบาปของเยโรโบอัมนั่นก็คือ ลูกวัวทองคำ2ตัวที่เขาสร้างที่เบธเอล และสร้างที่ดาน ทั้งหมดเหล่านี้เขาทำเพื่อผลประโยชน์ความมั่นคง นะครับทางการเมืองของตัวของเขาเอง พระเจ้ารักพระเจ้าเตือน พระเจ้าให้หมายสำคัญให้เหตุการณ์ต่างๆเตือนเราอยู่เสมอเมื่อเราได้กระทำความผิดบาปเพื่อหวังว่าเราเองจะกลับใจละทิ้งความประพฤติที่ไม่เหมาะสม อย่าให้เราเป็นเหมือนอย่างเยโรโบอัมที่ยังมีใจแข็งกระด้างดื้อดึง ไม่กระทำและยืนหยัดอยู่ในบาปนั้น และนำความพินาศมาสู่ ราชวงศ์ของเขาและ ประเทศอิสราเอล ผู้เผยพระวจนะหนุ่มนั้นน่าสนใจมาก เราได้เห็นถึงความชอบธรรมของพระเจ้า ความชอบธรรมของพระเจ้านั้นก็คือใน 2.1 พระองค์ทรงใช้ เขามาเผยพระวจนะกล่าวโทษแท่นบูชา 2.2 พระเจ้านั้นปกป้องเขาจากกษัตริย์ที่ต้องการจับเขา นะครับโดยที่กษัตริย์นั้นก็มือของเขาเป็นอัมพาตไป 2.3 ครับทรงฟังคำอธิษฐานเมื่อเขาอธิษฐานทูลขอการรักษา มือของกษัตริย์ 2.4 ครับทรงบัญชาอย่างชัดเจน ว่า นะครับ พระเจ้าจะไม่นะครับ บางครั้งเนี่ยชัดเจนว่า จะทำไมครับ จะไม่ กลับไปหรือกินอาหาร นะครับที่แผ่นดิน ที่พระเจ้าส่งเขาไปคืออิสราเอลให้กลับไปที่บ้านของเขา แต่เขาเองก็ ไม่เชื่อฟังนะครับ ว่าเขาก็กลับไปเชื่อฟัง คำทำไมครับคำของ ผู้เผยพระวจนะแก่นั้น นะครับ เพราะฉะนั้นเขาจึงต้องจบชีวิตลงโดยที่ถูกสิง นะครับ ฆ่าชีวิตของเขา พี่น้องพระเจ้านั้นชอบธรรมเมื่อเราพระเจ้าใช้เรา และเมื่อพระเจ้ากำชับเราว่าเราควรจะทำอะไร เราควรที่จะ กระทำเชื่อฟัง พระดำรัสของพระเจ้าคำสอนของพระเจ้าบัญญัติของพระเจ้าแม้ว่าจะมีคนมา พูดอ้างอิง คำสอนแปลกๆนะครับ แม้กระทั่งอ้างอิงพระดำรัส ที่มาจากทูตสวรรค์ <coughs> หรือมาจากมนุษย์คนหนึ่งคนใดที่ขัดแย้ง กับพระดำรัสของพระเจ้าก่อนหน้านี้ หรือ คำสอนของพระคัมภีร์เราจะต้องยืนหยัดอยู่ ในคำสอน ของพระคำของพระเจ้า นะครับเพื่อเราจะได้ไม่ต้องจบชีวิตอย่างน่าเศร้าเหมือนอย่าง ผู้เผยพระวจนะหนุ่มคนนี้ พระคัมภีร์ไม่ได้เอ่ยชื่อเพราะพระคัมภีร์กำลังพูดถึงทุกคน ไม่ใช่เฉพาะ กับคนหนุ่มคนนี้เท่านั้น และพูดกับพวกเราด้วยแล้ว บุคคลที่3ผู้เผยวจนะแก่เขาพูดโกหก นะครับคำกล่าวที่ขัดแย้งกับพระดำรัสของพระเจ้า ในข้อที่18บอกว่ามีทูตสวรรค์ มาบอกข้าพเจ้าโดยพระวจนะของพระยาเวห์เขาโกหก มีคำสอนปัจจุบันนี้ ที่มาจากที่เคยเป็นผู้รับใช้หรือบางคนอ้างตัวว่าเป็นผู้รับใช้ ที่เคยอดีตเคยสอนสิ่งที่ถูก แต่ นะครับมีการ เปลี่ยนแปลงคำสอนความเชื่อของเขาจุดยืนของเขา นะจากคำสอนของพระคัมภีร์มาเป็นคำสอน ทำไมครับของตนเอง และเป็นคำสอนของทูตผีปีศาจ ที่มาหลอกลวง นะครับเป็นจำนวนมากคำสอนผิดที่แพร่ระบาด กระจาย ไปซึ่งหลอกลวงคริสเตียนนั้นล้วนแต่มาจาก บุคคลที่เคย เป็นผู้รับใช้ อ้างตัวว่าเป็นผู้รับใช้อ้างตัวว่าเป็นคริสเตียนแม้กระทั่งในพระคัมภีร์ ยอห์นก็เตือนว่าเขาเคยอยู่กับเรา และบัดนี้เขาก็ ออกจากเราไป นะครับนั่นก็คือพวกเราที่เคยอยู่เป็นคริสเตียนเป็นผู้รับใช้ นะ ขอพระเจ้าช่วยและพวกเรา ในบทเรียนต่างๆที่เราได้เรียนรู้ในครั้งนี้ ที่จะเป็นประโยชน์กับพวกเราในด้านจิตวิญญาณเพราะพระวจนะของพระองค์เป็นความจริงและเป็นชีวิตนะครับ